ทุกวันนี้แม่หน้าใสขึ้นไหม
หน้าใสขึ้นเยอะเลยค่ะดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้น
อืม
ก็จากอาหารการกินที่เราให้แม่กินเลือกกินให้
ใช่
คือนางเป็นคนเลือกของกินเลือกของใช้ให้แม่ด้วยซ้ำไป
แม่เนอะ อืม
เวลาแม่จะใช้อะไรก็จะดูว่าอะไรปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่ค่ะหาข้อมูล
เพราะนางเป็นโรคไตไงเธอ
อืมก็ต้องดูแลทุกอย่างนะทั้งภายในภายนอก
พี่ผัดใช้อะไรกับหน้าบำรุงผิวอะ
หน้านี่คืออันนี้ฉุกใจคิดนะ เพราะว่าลูกน่ะมาพูดลูกบอกว่ามัมหน้าน่ะไม่สดใสแล้วนะ แล้วอย่างที่น้องน้องน็อตบอกว่าไปฉีดมันก็บางช่วงมันไม่โอเคอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าแม่เวลาที่ผิวเราไม่สดใสเนี่ยแปลว่าร่างกายข้างในอ่ะเขาร้องเรียน
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
เขาฟ้องเขาร้องเรียนแล้วว่าคุณดูแลเขาไม่ดีแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำงานต่อไปให้เราได้ดี
อืม
เราก็เลยหรอแล้วยังไง ก็เลยนั่นแหละอย่างที่บอกว่าลูกก็มาดูแลเรื่องอาหาร การกินเรื่องนอนต้องนอน แล้วก็เรื่องการขับถ่ายต้องขับถ่ายไม่มีแบบเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยคือของเสียทั้งหมด
ครับ
ต้องเอาออก
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าผิวพรรณพวกครีมต่างๆที่ใช้
อืม
แต่ตัวผัดไทยเองอ่ะจะมีปัญหาเรื่องว่าผัดไทยแพ้ง่าย
ครับ
อืม
แพ้ง่ายก็หนึ่งแพ้ง่าย พอแพ้แล้วเราก็จะไม่อยากใช้ พอแบบไอ้นี่ก็แพ้ไอ้นั่นก็แพ้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช้ก็ได้ มันก็เลยไปกันใหญ่
อืม
ทีนี้เนี่ยละครหรือกิจกรรมที่เราทำเนี่ยเราออกแดดเนาะ
ครับ
ออกแดดตากแดดถึงจะทากันแดดแล้วเนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้บางทีเราอยู่เป็นวันๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริง
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยมันก็จะต้องกลับมาแล้วเราก็อย่างที่ลูกบอกพอหน้าหมองคล้ำแล้วเนี่ยนะคะพี่ผัดก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาหากันดีกว่าว่าอะไร ก็จริงก็มีตัวหนึ่งคืออย่างนี้ค่ะ ทุกคนรู้จักวิตามินซีนะคะแต่
ใช่
อืม
วิตามินซีส่วนใหญ่ที่เราใช้น่ะเราก็จะรู้สึกว่าใช้แล้วแบบหน้าขาวใสอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าวิตามินซีตัวเนี้ยเฉพาะตัวนี้ที่พี่ผัดเลือกใช้เนี่ยนะคะเพราะว่าตัวนี้นอกจากจะทำให้ผิวเราใสแล้วเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเนี่ยมีไฮยาลูรอนเซเว่นอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะสองแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวไฮยาลูรอนเซเว่นเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาเนี่ยจะไปกระตุ้นคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยแล้วก็เสริมใต้ผิวเราเนี่ยให้มีน้ำทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่น หน้าขาวใสเนี่ยไม่ได้มาจากตัว hyaluronic acid หรือว่ามาจากตัวซีเนาะ
อืม
แต่หน้าที่ขาวใสเนี่ยนะคะมาจาก Brightening Grape Wine
คือ
คืออะไร
ตัวนี้เขาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างขาวใส ก็เพิ่งทราบจากลูกเหมือนกันว่า หน้าเราเฉพาะหน้าเรานะคุณลงไป7ชั้น
เออ
ทั้งหมดเนี่ยมี7ชั้นเพราะฉะนั้นคือ
ครับหน้าหนาวเหมือนกันเนอะ
นะ
มนุษย์ทุก
ทุกคนเหมือนกัน
อ๋อทุกคนนะฮะ
คนเธอ
เหมือนกัน
อีบ้ามนุษย์ทุกคน
โอเค
เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยครีมที่เราใช้เนี่ยนะคะ
ครับ
มันลงไปไม่ถึง7ชั้นแน่นอน
อืมมันได้แค่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ชั้นนอกอย่างเดียวเนอะ
ชั้นนอกชั้นเดียวมันก็เข้าไปช่วยกระตุ้นสิ่งที่อยู่ข้างในเราไม่ได้
อืม
แต่ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมถามว่าทำไมถึงกระตุ้นได้ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขามีความละเอียดมาก
ครับ
อืม
ละเอียดถึงขนาดที่เรียกว่าเขาเป็นนวัตกรรมเป็นอนุภาคแบบอนุภาคเล็กๆนะคะ เรียกว่า encapsulation ตัวนี้คืออย่างนี้ง่ายๆ คุณผู้ชมเคยกินแคปซูลยาแคปซูลเนาะ
เคย
ทำไมยาถึงใส่แคปซูล เพราะว่าเขาต้องการให้ยาเนี่ยมันเลยจุดที่เกิดสมมุติว่า <coughs> มันไปแตกก่อน มันไปโดนน้ำย่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเสียหาย
อ่า
ก็เอาแคปซูลเนี่ยลงไปให้ถึงในจุดที่มันเนี่ยจะแผ
อ๋อเหรอ่
กระจายให้มันไปช่วยร่างกายเราได้ อันนี้เรื่องเดียวกันคือเขาเนี่ยมีพูดง่ายๆ คือมีแคปซูลเล็กๆๆๆเป็นกระเป๋อเนี่ยอยู่ในนี้ แล้วพอเราทาเข้าไปทาเข้าไปเนี่ยมันค่อยๆซึมเข้าไปจนถึงชั้นที่เขาต้องการที่จะรักษา
อ๋อ
มันก็เปาะใส่หน้าให้เราเนี่ยรู้สึก
อ๋อ
ดีขึ้นเลย เพราะว่ามันเข้าไปดูแลชั้นลึกได้ เพราะฉะนั้นผิวที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็จะเป็นผิวที่ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเต็มใจที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเลย
อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราลองใช้เองแล้ว คุณผู้ชมผู้หญิงเราเนาะขอแค่3อย่างเท่านั้นน่ะดูแลผิวให้ดีๆ ไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีริ้วรอยหมองคล้ำอันนี้หนึ่งละคนจีนเขาบอกเห็นไหมหน้ามีราศี
ค่ะ ใช่
อ่าถูก
อุ้ยหน้าสว่างมีราศีอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนี่นะคะคอลลาเจนที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังที่เราเรียกหาเขาเนี่ยนะคะถ้าเรามีเยอะๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยสร้างได้เรื่อยๆแล้วหน้าเราก็จะดึงใช
ถูกเอาง่ายๆแค่อยากจะรู้ลองจุจิ้มลงไปอ่ะ
่
ถ้าสมมติเด็กๆปุ๊บมันจะ
มันจะ
ดึง
มัน
เด้งกลับ
ขึ้นมา
เด้งขึ้นมา
มาทันที
ถูกต้องป่ะ
ทันทีอืม
อืม
ลองดูทุกวันเนี้ยคุณลองจิ้มอย่านับ
มันจะเป็นรอยนานมันจะเป็นรอยนานกว่าปกติ
ไม่อย่านับไขมันนะลูก
อ่า
ไขมันมันก็คือคอลลาเจนตัวลองจิ้มลงไปอ่ะ บางทีมันบุ๋มแล้วมันไม่ขึ้นมาอย่างอีมาโนอย่างกินเหล้าเยอะเห็นไหม
มันใช้เวลานาน
20 กว่ากินเหล้าเยอะไม่ขึ้นแล้ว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 เนี่ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นใช่
ไม่ขึ้นแล้ว หรือแบบว่าตัวเนี้ยมันช่วยตอบโจทย์ได้หมดเลยจริงๆ
ใช่ มันตอบโจทย์แล้วมันทำให้หน้าเนี่ยนะคะมีริ้วรอยน้อยลงแต่ที่สำคัญที่สุดนะพอมันดีแล้วเนี่ยมันต้องไม่กลับมาอีก
อืม
อืม
หรือไม่ไปกระตุ้นให้มันอีกเช่นนะคะสมมุติว่านี่เป็นกระดาษนะคุณผู้ชมขยำอย่างเงี้ยมันยับแป๊บหนึ่งมันจะคลายแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเขาไปซ้ำๆขยำซ้ำๆซ้ำๆมันคลายช้าละ
ก็เหมือนขยำซ้ำๆ
มันไม่คลายละ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นริ้วรอยมันก็จะเกิดใหม่ทุกวันมันเกิดอยู่แล้วเราหัวเราะเรายิ้มเราหยีแดดเรานู่นนั่นนี่มันมีปัญหากับเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหน้าเป็นสิ่งสำคัญบอกเลยว่าถ้าหน้าเรามีราศีเนี่ยไปไหนคนก็แบบแบบเนาะรู้สึกดีอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดคือใจเราค่ะพอเราเปิดมาเห็นหน้าตัวเองในกระจกแล้วหน้าเราดูดีใจเราฟู
ครับ อืม
พอใจเราฟูเราจะมั่นใจถูกไหมสำคัญนะคะและที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมใช้ได้
จริง อันนี้ก็สำคัญเนอะ ความสร้างความมั่นใจ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามีฮาลาลด้วย
อ๋อ
อืม
นะคะตัวนี้แนะนำเลยค่ะก็ทำให้หน้าเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นช่วงนี้ไปไหนคนก็จะทักค่ะว่าพี่หน้าผ่องใสก็หนึ่งลูกมาอยู่ใกล้ๆสองมีตัวนี้ช่วยนะคะเพราะฉะนั้นดีมากค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่
แน่นอนครับวันนี้ปกติเนี่ยถ้าสมมติเราเห็นเนี่ย ตัวนี้ขายกันขวดละ580 บาทตาม Facebook วันนี้แฉ
ครับผม
แฉนะ5 ขวด999 บาท
พิเศษ
ที่พูดกันมา
5
นี่จะไม่
ทั้งหมดอะ
ขวดเหรอ
ให้กำไรลูกค้าเลยเหรอเนี่ย
5 ขวด 999 บาทเหรอ
โปรแฉ
ค่าขวดไม่ถึงพัน
อ๋อ
ขวดละ200มั้งไม่ถึง
ขวดละเป็น 200
อ๋อ
คือว่าเศรษฐกิจอย่างมดดำพูดไงตอนนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้
โอ้ตาย ต้องช่วยกันเนาะ
ถ้าสมมติไปซื้อของแพงๆก็อย่าไปซื้อเลยดีกว่า
ต้องช่วยกัน
อืม
วินาทีนี้นึกออกปะล่ะของวินาทีนี้โอเคเอาสองของที่มันคุ้มค่า
คือปกตินะคะขวดปกติเลยเนี่ยมันก็คือ580 บาทนะเข้มข้นมากนะคะ5ขวดก็ 2,900ว่างี้เนาะแต่วันนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยให้คุณผู้ชมนะคะในราคา999
ครับ
จากขวดละ580 บาทวันนี้5ขวดเหลือ999 บาทเหลือขวดละ100 กว่าบาท
ซื้อเหอะ
ถูกกว่าไปซื้อของอย่างอื่นอีก
ใช่
อืม
คุ้มมาก
แล้วแน่นอนคุณภาพคุณดูดิเมื่อกี้ซึมมันซึมเข้าไปเลย
ใช่
อืม
ความเปลี่ยนแปลงของพี่ใช้กี่ขวดมันถึงจะเห็นผลอะ
เอาจริงนะพี่ผัดอะโปะเลยนะคะพี่ผัดอยากรู้พี่ผัดก็โปะอยากรู้แล้วก็จริงขวดเดียวพี่รู้เรื่องแล้วนะ
เพราะราคานี้เรากล้าโปะนะกล้าใช้
กล้าโปะ
เออใช่
เต็มที่เนอะใช่ไหม
ใช่ถ้ามันแพงกว่านี้เราก็
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าโปะอ่ะ
เสียดายของ
ใช่
แล้วบอกเลยนะ สาวๆไม่เป็นไรถ้าเกิดเป็นแบบป้าแล้วเนี่ยคอเนี่ย
เออ
เออ
สำคัญทาคอเลยนะคะทาคอเพราะคอก็เป็นตัวการสำคัญ
จริงใช่
จริง
ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่
ค่ะ
แก่
มั่นใจ
ใช่
มันจะเป็นแก่เหี่ยวย่นมันเป็นรอย
แล้วราคาแบบนี้คุณผู้ชมทาคอไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดคุณผู้
เออคอพี่ผัดไม่เหี่ยวเลย
ไม่มีก็ดูคอคุณ
ชมไม่เหี่ยว
เออ
ในผัดสิ
เนาะ
ไม่เหี่ยว
พอดี
คอพี่ผัดไม่เหี่ยวเลย
พี่ผัด 56แล้วนะ
เออ คอแข็งมากนะเราอะ
นาง 56แล้ว
เออไม่เหี่ยว
ไม่ใช่อย่างนั้น
เออ
คุณ add ไลน์เข้าไปอีกทีนะฮะจากวันนี้5ขวดจาก
ครับ
2,900 เหลือ999 บาท
ครับ
add ไลน์เข้าไปนะ @aurablue aurablue
ใช่ค่ะ
ครับ
@aurablue นะจาก 2,900 เหลือ999 มันเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้จริงๆ
ถูก
แล้วก็ถ้าสมมติคุณอยากจะเห็นผลก็คือโบกไปเลย
ใช่ โบกตั้งแต่คอลากขึ้นไปเลยค่ะ
คือมันกล้าโบก
อืม
ขวดละ100 กว่าบาทอ่ะมันโบกได้
ใช่
ก็อย่าง
ใช่
เข้าใจไหม
ที่ผัดว่านะทำให้โงเ่เฮงเราดีนะหน้าใสๆ
คุ้มโปรดี
หน้า
เนี่ย
อืม
ใสๆเพราะว่า
รับทรัพย์
ค่ะ
วิธีทาครีมจริงๆแล้วอ่ะบางคนแบบไปทาเป็นจุดๆใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราทาให้ดูก่อนนะนิดนึงนิดนึงบางคนทาแล้วก็ตึ๊ดๆแล้วค่อยๆไล่
อ๋อไม่ได้สิโบก
อันนี้โปะ
นี่
ต้องโบกไปเลย
ไปเลย
วิธีง่ายๆทำมือแบบนี้นะคะแล้วก็ ทาไปที่ครีมแล้วลากคอค่ะ
อ๋อนวด
อ๋
อ๋อนางรักคอ
เหมือนเป็นการนวดหน้าไปในตัว
ลากคอก่อนเนี่ยแค่นี้แล้วก็ลากหน้าได้หมดทุกอย่างดึงขึ้นดึงขึ้นหมดนะคะดึงขึ้นด้านนี้ก็ลากขึ้นลากขึ้นทุกอย่างดึงขึ้นหมดดึงขึ้นคุณมีการนวดหน้าเป็นในตัวด้วย
อ เออเพิ่งรู้เนี่ย
อ๋อเห
อืม
อ๋อ
รอ
ใช่
เทคนิคเว้ยเออ
นางรู้ก็
ไม่ต้อง
อันนี้รู้
ดูนางคอ
นิ้ว
รู้ลึกใช่
นางสินางจะ
เนี่ยคอไม่เหี่ยว
อันนี้รู้ลึกจริง
50 กว่า
เลย
ใช่ไม่ต้อง
แล้วนะ
เออ
เอานิ้วไม่ต้องเอานิ้วเที่ยวทั้งมือแล้วก็ถูเนี่ยค่ะแค่นี้แล้วคุณก็ลากไปอย่างเงี้ยลากไป
อ๋อเออเทคนิคใหม่เพิ่ง
ใช่
ลา
เป็นการ
รู้เหมือนกัน
กลากลาก
กระตุ้น
ใช่
add
กระตุ้น
ใช่
ไลน์เข้าไปทั้งวันนี้เหลือ999 บาทหรือสแกน
ครับ
QR code ตรงนี้เลยที่เห็นอยู่เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมราคาขนาดนี้นะนอกจากจะทาคอแล้วมือกระหน่ำทาเลยค่ะพวกเรามีอายุแล้วมือมันจะมีริ้วรอย
ใช่
อืม
เหี่ยวๆทามือเข้าไปดีมาก
ฮะ
คุ้มจริงๆ
แม่ขอบอก
5 ขวด
อืม
จริงๆคุ้ม
999 บาท @aurablue เลยครับผม
ค่ะ
เอาละฮะขอบคุณจริงๆ add ไลน์เข้าไปออร่าบูวันนี้ถูกที่สุดแล้วล่ะมันเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้ถูก
ครับ
ใช่
กว่าไปซื้อร้านสะดวกซื้ออีก
ใช่
ใช่
แล้วตัวนี้คือผ่านการทุกอย่างมาแล้วถ้าลูกให้ลูกแม่เขาใช้ได้ก็โอเคแล้วล่ะขอบคุณนะลูกดูแลแม่วันนี้เก่งมาก
ใช่ค่ะ วันนี้ ขอบคุณมากนะคะ
เก่งมาก
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
จริงขอบคุณมากน้องเจอาคุณวิผัดด้วยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ